มาค่ะ แม่แม่ Copper Stand นะคะ ให้ได้หายคิดถึงกันหน่อย กับLive Session ล่าสุดค่ะ Game Boy Live Session Medley บูมสารัตคอปเปอร์ไอพริตแล้วก็ทิกเกอร์ นะคะ ช่องวันมิวสิก มา ชาวบัส ให้เราได้หายคิดถึงกันหน่อยเร็ว หล่อไปปะ
เธอ
ปุ๊บ
อาจจะเคยเจอคนที่เขาเสียใจ
โห
ถ้าเธอกลัวที่เห็นความรักมันทำร้ายใคร นั่นไม่ใช่เรื่องของเรา
บูมสหรัฐถูกไหม
ใครจากกันไปเพราะวันเวลา
ทริกเกอร์
เปลี่ยนใจไปเพียงแค่มีใคร
นี่คือที่สุดของความละมุน
คนเข้ามา แต่ฉันไม่ใช่แบบเขา
แล้วว่า
ไม่มีคำสัญญาให้เธอ
ไอฟลิ
ฉันว่าไม่สำคัญ แค่อยากบอกเธอนั้นให้รู้เอาไว้
เพลงอย่างเงี้ยคือเปิดทำงานได้เลยอ่ะแบบเรื่อยๆมาเปิ้ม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 มา
ฉันมันเป็นคนแบบนี้รักใครแล้วก็รักฝังใจ
โคตรดี
รักเธอไปแล้วทั้งใจแม้พรุ่งนี้ฉันกับเธอจะต้องห่างไกลใจยังคงใกล้เธอ
ทั้งใจ โคตรจะดีอ่ะ โอ้ย
ฉัน ไม่มีวันเป็นของใคร
มีวันเป็นของใคร
เธอไม่จำเป็นต้องคอยอธิษฐานไว้ฉันรักเธอตลอดไป
โอ้โหบูมสหรัฐ
เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ
เคยเปลี่ยนเลย เธอมันดีไปไหมอ่ะ แล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่
ไม่จำเป็นต้องคอย
ฉันเชื่อว่าใครหลายๆคนน่าจะรักเพลงนี้มาก
เพราะฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจ ไว้ดีมากดีมากเว้ยแต่เปิ้ลหล่อไปปะเปิ้ลไปทำอะไรมาลูก หล่อไปอ่ะ ดิฉันเป็น Copper Stan นะคะทุกคน ที่สุดของบัสก็คือ Copper นะคะเอ้ย
ใครจะคอยดูแลเธอเฝ้าเอาใจไม่เคยตกหล่นอยู่ทุกนาท
Are you okay? อ๋อก็คือเขาก็คือี แบ่งกัน
เหมือนฉัน
ร้องเพลงตัวเองอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใครจะคอยนั่งรับฟัง
อ่า
คำที่เธอต้องการระบายเก็บอยู่ในใจ
มึง
ทุกวั
โอ้
นเพราะตั้งแต่เธอนั้นจากกันไกล
สูตร oversize อะ
ทุกสิ่งก็เปลี่ยนแปลงไป Far away right from the day that we used to
เปิ้ลหยุดเปิ้ลหยุด พี่ไม่ไหวจริงจริง จริงแม่ไม่ไหวแม่ไม่ไหวลูกแม่ไม่ไหว
ทำให้ฉันรู้สึกสงสัยเมื่อนึกถึงเรื่องราวของเราที่คุ้นเคย
ขอโทษขอโทษ ไอ้ผลิตก็ดีมากเลยเนาะ
เลยอยากถามเธอเป็นอย่างไร right now
Are you okay ที่เธอไม่มีฉันอยู่ตรงนั้น โอเคไหมที่ไม่มีฉัน ดูแลอย่างทุกครั้งแค่อยากจะรู้เธอเป็นไง เพราะตั้งแต่เธอมาจากกันไป ชีวิตของฉันก็แสนสบาย ก็มี
ไม่เคยฟังเลยไม่เคยฟังเพลงทิกเกอร์เลย
อยู่ในบางครั้ง
นี่ฉันต้องค้นพบเขาบ่อยๆแล้วล่ะ ถ้าจะดีขนาดเนี้ยถ้าเสียงโอ้โหทิกเกอร์
พออยู่ไปนานๆก็เรียนรู้ that I have to learn let go and
แล้วเขา มีความเป็นหน้าตาแบบ ต่างประเทศนิดนึงนะหน้าตาต่างประเทศเหมือนเป็นฝรั่งนิดนึงอ่ะ เสียง
เพราะตั้งแต่เธอมาจากกันไป
จากกันไป แล้วเปิดร้องเพลงอะไรคะน้องชายแน่ๆเลย Is it okay?
ตั้งแต่เธอจากกันไป ชีวิตฉันก็แสนสบาย
Are you okay?
'Cause I'm okay. ตั้งแต่เธอจากกันไป ชีวิตฉันก็ไม่หวั่นไหว อีกเลย
อีกแล้วโอ้ยป้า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 น่ารักมากโอ้โอ้ป้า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 ไอ้ลูกลูกลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่ยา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 
อย่าเพิ่งคิด
อย่าเพิ่งคิดภาษา
อย่าเพิ่งฝันถึงวันของเรา
ที่สุดของ main vocal รวมตัวกันจริงๆอ่ะ
เธอบอกฉัน
เธอบอกฉัน
อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจ อย่ารีบร้อน
อย่ารีบร้อน
อย่าวุ่นวาย
อย่าวุ่นวาย
อยู่ด้วยกันเป็นความสบาย
คุณบูมนี่เขาก็ที่สุดของความละมุนจริงๆเหมือนกันเนาะ อันนี้มันมีคือ
ให้มาเจอ
มันไม่มีอะไรนอกจากคำว่าละมุนละมุนละมุนอะ
เธอไม่ค่อย
มีเวลา ไป
ยิ่งฉันพยายามสักเท่าไรแต่ก็เหมือน
ก็ยิ่งไกลขึ้นทุกที
เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง
ที่แสนดีเธอวันนี้
เธอบอกฉัน
จึงเข้าใจ
เธอให้ได้แค่ไหน
รีบไปปะลูก บอกตัวเองทุกวัน
ฉันหาเอาแต่ใจ
คอยเตือนให้ได้รู้
ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลยังได้มี
เธอหลับตาก็รู้เลยว่าเสียงเขาอะเนาะ ทั้ง4คนเลยนะ
Yeah, let's make it done.
เอ้
ใจเธอรู้จักเป็นประจำ แต่ใจมันยังไม่ปิดมันเป็นโรคจิตชอบโดนกระทำเธอให้แค่เป็นทำเหมือนไม่เห็นยังคงหวังในแต่ละวัน
ย ทิกเกอร์ใช่ไหมโอเค
สุดท้ายก็พังอีกยังจะลงไปเล่นอีก เพราะฉันเป็นคนโง่ฉันไร้สติ รู้ทั้งรู้แต่ก็เลือกทางที่ผิด
ไอ้พี่ใหญ
ให้ชีวิตของฉันหมดทั้ง่ใจถึงจะรู้ยังไงมันก็ไม่มีสิทธิ์มากแค่ไหนไปได้แค่คนสนิทส่วนในใจที่เปิดเธอก็ยังคงไม่ปิด อยากบอกให้เธอฟังให้เข้าใจถึงสุดท้ายทำยังไงฉันไม่อยาก
แล้ววันนี้เปอร์หล่อมากเลยเนาะ
เธอให้
ได้แค่ไหน
ก็เป็นได้แค่นั้น
บอกตัวเองทุกวันฉันหามาแต่ใจเธอมันดีแบบ ดีแบบไม่รู้จะเอาคำอะไรมาสรรหาเพื่อที่จะบอกว่า นี่คือเราเหมือน หูทองคำไปแล้วอ่ะ แล้วแบบ มันละมุนแล้วมัน ได้เรื่อยๆฟังได้เรื่อยๆตลอดทั้งวันเลยอ่ะสามารถเปิดวนๆได้แบบ24ชั่วโมงอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ No matter what
No matter what,
No matter what No matter what ฉันนั้นเป็นอย่างไรก็ยอม เธอเขาต้องอัดกันก่อนใช่ไหมมันไม่ได้ไลฟ์ขนาดนั้นเนาะ มันไม่น่าจะ live session ขนาดนั้นไม่ได้อะ เพลงอะไรอะไม่ไม่ไม่ใช่ไหม โอ้โหเปอร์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 แม่แม่แม่ไม่ไหวแม่ไม่ไหว
เซตวันนี้จะกินไรเธอบอกเลือกเลยตามใจกินได้หมดไม่ติด
อ่ะ
'Cause they're all the same just sushi ภาษาไหมเธอบอกคิดมาได้ไง I'm like holy shit here we go again ช่วยทำให้งานอะไรได้ไหมครับ
<laughs> เออ
ฉันเครียดแทบตายต้องมาแกะรหัสว่าโอเคไหม
ค่ะ
when you said you're okay โอเคแปลว่าไม่โอเคเพราะฉะนั้นตั้งคำถาม
เขิน
you think I'll know it เจออย่างนี้ก็งงดิ
เขินอ่ะ
oh shit ไม่มีทางหนีจากตรงนี้
Baby help me ฉันพร้อมที่จะฟังเธออะไรที่เธอต้องการ 'Cause I don't know what you want girl ฉันไม่สามารถจะอ่านที่เธอนี่มันซับซ้อนเกิน Always take the wrong turn Just tell me what you want
หู
ไม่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 เข้าใจคืออะไรอะที่เธอจะบอก เธอบอกให้ไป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 ไกลๆพอจะไปเธอก็งอนตลอด
บายบายบาย เงินตลอดพี่บูมน่ารักไปไหมคะพี่บูม
Emoji rolling eyes อยากให้เธอเข้าใจ
พี่บูมน่ารักไปไหมคะ
baby I'm on your side แต่ว่าทำให้ง่ายง่ายง่ายหน่อยได้ไหมที่เธอทำนั้นฉันดูไม่ออก
ไง เค เคมีเปอร์ก็สาธารณะอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆ เอาจริงๆตัวเนี้ยสี่คนอะเคมีสาธารณะกันหมด
Anything for you but why you always gotta complicate?
Girl, complicated ไม่ไม่ไม่ ได้ได้ได้ เออ ลูกทำอะไรกันลูก เอ้ยเธอผู้ชาย เขาอยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักเนาะ Genius I Paris โอ้ยพี่ไอมีนี่ด้วยเหรอ มีค่ายด้วยใช่ไหมคะ One Music ค่ะ แล้วก็ Sunray Genius I Paris Entertainment One Music Sony Music Producer by กัญญาวี ประสานพันธ์หุ้ยเธอเดีย Special ทั้ง เมลาบ ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากว่า ถ้าคุณคือ ชอบผู้ชายที่เป็น main vocal อะค่ะ สี่หนุ่มเนี่ย <laughs> ทำให้คุณฟินได้ในเวลาที่คุณเศร้านะคะ บอกได้เท่านี้เลย แล้วก็ อย่างสำหรับเราที่เป็น Copper Stand นะคะ ที่แบบชอบเปอร์มานานมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกดีมากที่มีโอกาสได้ดูนะคะ แล้วก็ ปลาบปลื้มนะคะ สุดๆ กับคลิปนี้นะคะ สัญญาว่าจะไปปั่นวิวให้เรื่อยๆเลย แล้วก็จะดูให้เป็นล้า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 นวิว นะคะ โอเคแม่ๆไปแล้วนะสวัสดีครับ